ถอยหลังถอยหลังอ่าไปเอามาโอ้ไปใส่ละอีกต่อลกไปใส่ะโอ้เขาแจกเสือยู่ทางพี่นงนิอยนเขาแจกเสือไปขงนี่นี่หนีมาเกล้กล้กลไมพมามีลูกมาทางหน้าพี่ลูกจไหมนี่แหละเออไน้องเอาป้ายถอยอันนี้น้องเจ้าเดือน้องเจ้าน้องฟกคนนหน่อยหน่อยก็มืออันนี้เห็นกับพี่กา ได้ได้ละตัวยังไม่ได้เดี๋ยวนด้ยงไเนาะยังีังมันต้องยัไงมันจะแพงมันร้องไพูดไม่ไ้บอกมันชิบาลามลามดินเลยอบุรุาใัยมนุษย์เ์ช่วงเขาไหรผู้ใหเราจะบเชือซีเรียตมวยเนาะมวยเนอะเมวยเยพอดีป่าอกง ขอบใจในที่หลกเราขอบใจพ่อนเรขอบใจกล่องถูกถูกถงี้ีบาสบายดีนบ้านน้าสาวคนุปาเบอร์จักรูคนฟังเนาะมนีซีมาอไมเล่นพนจีแจกส่งไม่เล่นเจ้ายังงก่อนไม่เล่นเอเาแจกทุกนทุกกันบทุกผู้ชายกันบา อาโค้กที่หลังก็ได้พคกโคกที่หลังก็ได้ทำมาวางไว้บนนี่บอยกับเจ้าม้าเขาจะยางมาหรอเลื่นแถวเลืเดีแยวอาเป็นผู้ชายเด้อพอเมื่อวานนี่ผู้ชายบ่ได้ของเป็นเสือผาเราเพียงเนาะเออ่าเสือผาพอหุ่นกับไมลินกับกองเจ้ผู้ชายต้อนย่างมาต้อนย่างมาสิบสี่แบบเป็นความเมื่อวานผู้หญิงได้ตุ๊กตาแล้วมันเป็นผู้ชายแบบนี้เป็นสุด อ้ยยเเสีีพ่นงผู้ใดเป็นผู้ซ้ายเดินแถวได้นมัดดึกหน่อยอ่าดึกหน่อยก็ได้เด้น้อยผู้ซ้ายอันนี้กับผู้ซ้ายกับไม่เดียกแถวผู้หญิงบ่ได้พี่จะผู้ซ้ายผู้หญิงเทน้าก่อนให้ผู้ซ้ายก่อนเออแดดเนาะแดดแดดไม่ลินผู้ซ้ายผู้ซ้ายแต่นะผู้ซ้ายผู้หญิงบอกผู้ซ้ายได้ไหมเดี๋ยวผู้หญิงเทน้าคอยเอาขอรถมาหนี่บอลมันจะแดดไม่ลินโอ้ยขอลบมาหนีบอารถมาหนีนอกได้ได้ไม่เคยโกลมันจะแดดไม่ลินเมันิืนอยู่นะ ก็น้เบนไห้ด้คมหลายเล้นะบบอยู่หัมันแดดเลเออพุกจะไ่เดียวสถอยหลังมาที่เราจะถอยหลังมาที่แต่โตกุ่ตกก็ไม่ลิ่มลไปไปหยุดหน่อยจะลเ้าเราจะถอยแลพี่ มึงขี้ของน้องไม่ไผ่น้องไม่เจ้าบรอเด้อเด้อเจ้าของั้นห้เจ้าเด้อเปลี่ยนกับเครื่องมึงได้บ่บอกว่าจะเฝ้าให้ไล้ใช่ไหมใจเย็นๆพอฝุ่นกับพอพอมแจกเราปาดถึงลูกจะทายคลิปไม่เล่น มาไี่มันนี่มันนี่มันนะชักหมาดไม่เล่นไม่เล่นแจกเครื่องลดไม่เล่นแจกลดอันใดเขาเล็กน้อยลดปูไม่ผูมันมันจะคือกันเบิ้องขั้นขั้นตัวนี้หน่อยเลยเพือนหน่อยเบิ้องเลยไม่เล่นเออเจ้าสี่โปรหรืพื่นที่ว่เราจะลองซ่อมทางไม่เล่นใจเย็นๆนะใจเย็นๆมันต้องเป็นชุดเด๊ะต้องเป็นชุดในตัวซ่อมเลยเพราะเมื่อกี้ส่งนี่มันหายไปใส่เนา

ปูดพักอยู่อาขบใจไม่ต้องรอต้องรอจะสบายดีไลินหรือว่าว่าปืนไม่เป็นกระถุงอยาเมั้งจะเอาน้ำถุงนีกนเอาเป็นชุดบตายลบตาย่าตาเสื้อออกไปนอกมนแก่งเสือมนิน่อยมืดิน้าใจอเดืี้ยเมีนิ่อยนี่ไงเดี๋ยวจ้าปาปองเจ้าไปเบิ้งเล็กหน่อยเด้อยันแบบอนเขาวนล็ไปลมานะ ไปยืนดูตันทั้งลังไว้คือว่าอันนี้น้อยพดโอเคไปถอยไปเบื้งเล็กน้อยเด้อกเขาได้ชงเสื้อได้ยังเขาเอาเสื้อไปปาไว้น้ำพอนี้กันนี้วนี่น้อยพุเดี๋ยวมันเรือเดี๋ยวเขาไปแจกบานอื่นไปน้องก็มี น้องเจ้าเด็นี่นะผูงนะผูญิงผูยิ่งม่เลินผูญิงบไู้ิหนพตี่น่เป็นดยวชายเยวไปใส่นี่พักคลายทแมน้องร้อยแล้วโอ้ยหายเพ่นเพ่นบริจินนอะไปนี่ไปนี่น้อยนี่น้อยอยนี่นะน้อย่ก็ดนนนอนผนบริกินนอะคนนอนลงแรมมจรินยู่ไส่นอนเักใน้องม่ได้มึงไปไป เอาแพร่แพร่แพร่มาเห็นเพื่อนมากระเลงเพื่อนนะเนาะเออวิ่งโอ้อะเชิญไปเด้แล้วก็นผู้น้อยนี่ผู้น้อยอาเชิญไปเอาการรถจะจัดเบ่งอันนี้ผู้ใหญ่ไอ้ผู้ใหญ่อ่าโอเคอ่าผู้นี้น้อยพูดนี่นะน้อยพูด ปไปกัเบิรงกันเยอเบิรงอยู่ทกันกับอะไรตั้งหลังยานนิดหน่อยเขามาต่อแถวเด้วโอ้เขาเอาเสือไปปฟาไว้เขามาไหมเงี้ยอันนี้น้อยอุ้ยแย่งไปน้อยแค่มันบวกกันก็คือว่าแบบเอาไปแล้วได้หน่อยหาสิบคนหน่อยสินะเขามีสุดหาสิบสุดเี่นะันเขาไม่มีขั้นน้อยนะเจ้าพ่อยู่ที่เขาขับมาใหม่สินะอ่ามันอย่ามันคู่กันนะย่านนิดหน้อยคนอื่นที่เขาโอกาสที่จะได้เนี่ยมันกัดสิบก็ได้นะพี่น้องเขาก็เลยต้องว่ามาให้ เบงดีๆนะคือขาวนมกะทิหมวันมันลายกะโบเป็นอย่างไร้้างโดยเครื่องมันมีจานวนจากัดอ่าอย่างเช่นว่าให้มันพอดีสินะทาก็ต้องเบืองให้ดีพี่น้องเลยตุดตลอดนะพอจิมขึ้นเอป็นอยังเขาดีใจพี่น้องไหมเก่งเลนสุดใหมมเขาดีใจอ่า ป็นไงตอนนี้แยบเออไงไงขึ้นกันไอ้หดูแเอาไม่มาในชายเด็กหน่อย2องคนนะฮะเอาเสือไปไหวเลยวาคือนแท้สไปเดอร์แมนสปเดร์แมนเด็กหน่อยชองคนนนะเขามาใหม่ป่ปองผู้ชายปนี่ผู้หญิงบ่ไรผู้หญิงถนาค่ยเอาเจ้านาค่เอายืนตันไม่ลด จะยืนตันไหมเรเด็กน่อยมันเบิดแล้วด็กหน่อยผู้ใชยนะมันคนน่อยก็คือว่าไพ่ไพ่คุณใหญ่ใหญ่ไม่ใช่ราใหญ่เลยเราใส่ได้เออเบาบาช่อคนละมาใหม่บาสองคนหน่อยน่ะทั้งเลยเลยเบื่อไอ้พกจะไปจีบ้เหล่าไปคุณนได้ไปจะไปมีพวงหล่าไปคุณไหนได้คุณไหนบ่ได้ น้องคุณพูนยิ source, ่งหรือเปล่าพูนยิงมาได้ผู้หญิงไมหน่าค่อยเอาใส่มาแด้วใส่มาจะ่ายได้ห okay. รือ่ใส่มาเลยไปยี่หรือเปาใส่มาเลยจะ่ายคูณให้โดยไม่ทายเอาไปใส่เลยเด้อไปใส่เลยเด้ออย่างไปใส่ลูกไงคนใดคนนี้บอคนใดคนนี้คนนี้ให้น้องคนนี้บอได้แล้วไปไปใส่ไป ไปใส่ไปใส่เสื้อจะใส่ลูกไปใส่มาเด้อไปใส่ไปอันนี้เหรออันนี้มาใหม่บอเลยนี่เสื้อสีแดงใหญ่้นี่ได้เหรอบอกนี่มันมีสีออสีจอสีแดงสีแดงได้แล้ววะน้องจับวุ้ยยิงวู้ยใส่นีส่งเลยเออเออใจพูดใจพูดนี่ไงพูดนี่ส่งอยู่ไหนเด้อ ตัวนี้ไงมาเอาตัวนี้ไปใส่มาเลยเด้อไปใส่มาเลยเด้อไปใส่เลยลูกหลาไปไปใส่มาเลยไปเออคนนี้ได้แล้วบอลนี่ฮะฮะฮะยังบอลตัวนี้จะได้บอลเออหน่อยมุดห่อยเออไม่ลินคนนี้เอาให้น้องเราเด้อเพราะว่าเราได้แล้วผู้ใดได้คนนี้แสดงยังได้แล้วได้แล้วเป็นเราเสือแดงยังน้องเราน้องเราคนหน่อยเอาป้ยเป๊ะน้นหน่อยโดยปุเป๊ะน้นหน่อย ทานน้อยๆเห็นเนาอ่าตายดูกสไปได้ร์แมอ่าได้มาแล้วเนาะครบแล้วเออโหว้าวตัวส่เสื้อมาบ้าพีเด้อร์ไฮเมลินตายรูปในเด้อพวกผู้หญิงมันหนักก็ได้เนาะพวกผู้หญิงมีแต่แค่ที่วาผู้ยิงยังลายยังบุกผู้ยิงมันหลายพวกต่ผู้หญิงมือหนักมือหนักเขาขปองเกียมให้พี่น้องเบิ้งหลังเออพี่น้องเกียร์เนาะใหม่ไม่เล่นเสื้อ ไปบอกเดี๋ยวเป็นปยังเดี๋ยวเขากับมาอยู่เขายังมาอยู่ไม่ลองเลยเนาะจินวะเออแบบเมื่อแรกเขาต้องเบิกได้เป็นผู้ใดได้ผู้ใดบ่ได้นะเพขาอยากให้เขาอยากได้เมื่อทุกคนให้มีเมื่อทุกคนอ่าไม่พัดไปหาแล้วพัดยิ่งไปเอาพัดยิ่งไปเอาทีหลังเด้อไปเอากระโปรงเข้าใจบ่ฮะถ่ายน้องไม่เอออ่ะนี่แหะเออน้องไม่เจ้าเด้อ คานอไม่คานอไม่เราพอคานอไม่บ่แม่นแจกเงินได้ลูกโบได้แจกเงินได้ลูกคานอไม่เโบแด้แจกเงินคานอไม่เออผู้นี้ผู้นี้อยากต่อแถวเลยเดี๋ยวเบิ่งกันเพราะมืงว่าเพราะผู้นี้มันมีจะคนกันคันมีแต่แค่นี้ก็โอเคอยู่แต่ว่ามันหลาเลยเพราะไปแจกบนอื่นน้ำหนานะโบมือนี้หาโบนี้มีไพ่เขามาแจกเครื่องมีแต่เมลินเพิ่นมาแจกเครื่องเอุ้ยอุ้ยอันนี้แมาจากโบแมนอันนี้มันเป็นมิกซ์มันเป็นมิกซ์อะมาน้ำรัง ลูกอ้ใสใส่้ใส่ทายบได้ลูกได้โอ้ม่ีว้ามีแต่คนเจ้าป้าทมีแต่คนงามเงมีแต่งามนี่เนีู่้หช่ได้อยิะไม่้าง่ไี่ส่งพ่อไปใส่ไปบกล่ะป้ามีคนเจ้าสู้ตัวนี้นะเอาตียมาเด้อ เออโอ้โหเจ้าหน่อยจัาหน่อยมันเราผู้ชายไม่ใครได้เลยแหละมาทายหมูลูกหล่าบางคนยังไงได้วกบางคนยังเปได้มูเขายังมีหลายอยู่เม่ยช้นไส่ละมาทายกูชิ้นพีกมาเอาทายปีนปีนสิบ้านโลดนี่แจ้งไปทายยังไงดีก็ได้พัดใดแม่พอเป็นอย่างเออเจ้าแจ้งมาโลดพอเป็นอย่างเฮาซื้อเพื่ออยู่แล้วอาเรียนแถวอยู่นี่อ่าพอเป็น ส่พี่ก็ได้นอนจ่ะขย่อเจะทายู่เนอจ่อทายู่คนไหนว่าไปยังคุณน้อยคุณน้อยง่ายพูดยังเปงัมาานานไม่นพ่นเขามาเยี่ยมยามหรือพันสือเสือมาผ่ากันเนาะ ติดติดตดดดไใส่มดใส่ม่เมดอี้วไ้รอวด้เอยใส่ลงมได้ยังยยเอาีไปใส่เด้อเวลาเด้อไปใส่มาไปบ่อยตัวแม่เด้อบ่อยตัวแม่ตัวเด้อเจ้าตัวเด้อแต่เธอเดียวเราหลุดเด้อขันเจ้าตัวจ้ได้เธอเดียวขันเจ้าบ่ตัวจะได้อีก วันนี้แล้วไปสซมาวันนี้บังดูนพูดียงดละที่นี่ดิคำว่าปลาังี้ยได้คนนี้อ้าส่งคือขาดจังสิเออเตรียมชุดไม้ลนกส่งขาดบุตรีบตีบังมากรายสองละสีแดงเส้นใหญ่กับบุปียง โอเคโอ้เป you know I mean? ีแต <ular> ่งงานหลายๆพี่น้องเลยนีอะไรเนาะกาทางเนมเนลินทนนแจกเรืองเป็นจีอหลอมับน้องๆมันเป็นจังซี่ไม่เป็นจังซี่ใแน่ได้พยแน่บ่ได้มันนเปียนกระไรกนอยู่คนไดคนบ่ได้เนาะับเปลี่ยนเปลี่ยนส่งโอ้โหขอโทษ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 ทา้งไปตั้งใจ วากไมู่้แหลอย่าีเปยยาเชไได้านไปนอย่าน้งไวะพันยานไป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 ฮะแม่ไม่สไปลูกไปเออพอผู้้ายพันรายังขาดอยู่แต่ว่ามันเป็นยังเพราะว่าเดี๋ยวคนมาเทีนนาห้องหาก็ได้น้โอ้มีแต่ตุ้งง๊ามอะโอเคแล้วแล้วผู้หญิงอ่้ามมีแต่แค่นี้อหาได้อยู่เอ้าเออเอามันบาบังน้อยหน่อยนั่นนะ เฮ้ยแม่ลงพิวบรได้เลยมาพี่ลูกหล่ะแม่พี่มาไว้มาไว้พี่ใส่ของมันไปโอ้ยบรได้เลยมาไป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 หาไม่ริมไปไป่ริมพลอยใส่เด้อเอาใส่เห็นโอ้ได้แล้วใส่เห็นโอ้ได้แล้วคือโบไปใส่มาลูกใส่เสืแ้วมาไหมเจ้าตัวบรได้เด้อเขาโม่หอยเด้อเจ้าเด้อหาแล้วหรมั้งยหาไปใส่หน่ะใส่ให้น้องเด้อใส่ให้น้องได้ล่ะตัวใหญ่ๆพวกนี้ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่มาดู อายพ่นอันนี้ได้ยังคือได้แล้วพูนี่น่ะเดียวคอยห้เราได้เลยพนี่จกเียงแล้วเนาะที่คือห้ได้แล้วพูนี่ไปกับพูนี่อย่างยังย่งไรคนนี้มันมีคนหนึ่งคือกันกับเราเลียนี้ไอ้ไปไปใส่ไปใส่มายืนถ่ายรูปกเดเด้อ นี่แหละขั้นแม่นว่าเขาตัวบัดคอยไปย้อนเบิ่งในกล่องมันก็เห็นคือเก่ามือหนามือในผู้ใหญ่เบนเบิ่งมันก็บ่งามหน้าหน่อยเบิ้งเขาบวตัวขั้นเขาบวตัวเขาได้อีกขั้นตัวเราบวได้ไปในหน่อยนะออกมาอยืดทางหน้าหนิในหน่อยนี่มะพอดีทายรูปนี่ในหน่อยเนาะมาอยืดทางหน้าจะแก่หนักก็ได้อะล่ะอันนี้ยังบ่ได้บล็อ้ันนี่ บางงคนก็บยได้ก็หอมแท้กยแบบผู้หญิงนะบางคนก็เต็ม้เ้อผ้าคือแบบเขาไม่ค่อยมีได้ยนนพวกชุดนกนอยยืนชุดนกน้อยก็อิสาลงมันมีเออไอเนเบ้มันน้อยพูเหรอเอาน้อน้อยมีบอน้อนยบุมีน่ะเน้อนยเเป็นยังอัซสบตีบุญมียางดอกมแตวามีริันเห็นเล็กน่อยร้ายพันพันยังเอาเสือให้เสนาพี่น้องเลย อันนี้น้อมีวางภูติกามีอันเล่นน้อยนะเอาไปให้เลยมาเดินมาได้อยู่คือการตัวนี้น้อยก่อนเอามันบุรุตัวน้อยไม่ตัวตัวซ้ำนี่ให้น้องไปยืนหุ่นนะอย่าไปชอบเพราะเห็นมีอยู่นะบุมีแล้วบุมีแล้วบุมีแล้วโอเคบุมีแล้วบุมีแล้วจบจบข่าวบุญมีแล้ว อันนี้ชื่อยังมั้ยเก็บไว้ก่อนชัวว่าคุณยิงมีคั้นบิดาแค่นี่ยหอได้อยู่ฮะฮะนั่งเพิ่งหอสักคนที่เขาอยู่นะนั่งเพิ่งแค่น้องไงเอาโอเคแล้วขั้นบิดาแค่นี่ให้เขาได้อยู่เด็กู้หญิงนี่ฮะไม่เล่นใหญ่เลยบอกโอ้หอยตะคุนขั้นหอยนี่เขาเขากำมาอยู่เด็กกันน้องแต่ว่าเขาบริแจงเขาก็คือสิบโบราณประเด็นะาจจะประมาณนี้หอยต่คนเขาอยู่เออ ผู้แต่แรกมาเจ้ากระโปรงเห็นข้าเจ้าแต่ว่าข้าเจ้าเจาะแบบนี้กับให้คือผู้ซ้ายเลยบ่จะได้เขาเขากระนุงอเลยนะข้าเจ้าซ้ายได้นะมือดีเสร็จได้เสร็จได้หายเลยก็ได้หายเลยจริงๆห้เลยซ้าไปจังเลยหลายป่ะเอามาข่าเลยผู้หญิงมามันนี่มาอย่าปากดังนะเดี๋ยวปากดังแลลูกเด้อต่อแถวดีๆลูกเดี๋ยวผันหายเด้ออดี๋ยวปากเดี๋ปากตอแถวดีกอ้าวไปใส่มาต่อแถวดีๆลูกอ้ามันใหญ่พอดีหนี่มันใหญ่พอด สิรบวัฒน์จะได้เสือมาเพระท่านมูโอ้ยตนนี้ถอยหลังถอยหลังอ่าก็สิไปเอาลงมาโอ้ไปใส่ละคู่ร้งรู้แล้วมึงขี้ไปใส่ละโอ้เขาแจกเสืออยู่ทางไปขังนน้อยๆเขาแจกเสือไปขังนี่นี่ตุ้มนี่มาทางแกร็งเกร็งเกร็ไปยายมาพี่ลูกมาทางหน้าพี่ลูกจ้ามั้ยนี่แหละเออไอ้โน่เอาป้ายถอยอันนี้โน่งเจ้าเดิมไอ้โน่งเจ้าโน่ง มือหน่อยหน่อยก็มืออันนี้เห็นน้องเจ้าเดี๋ยวเจ้ากัดจีได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนน้อยมาบังลู่กันเด้ออันไห้เจ้าป้องอันไห้เจ้าจับป้องให้นะอ้าถอยเราจีเจ้าตัวนน้อยก็ตุ่น้อยมาบังลูกเป็นตัวนเขามันใหญ่พอตัวนี้เอาตัวนน้อยมาบักคอเรียกมันนี้อ้าทอยแห้มนะเฮ้ยเดี๋ยวเอาตะโสมมาจีใส่ จมักสียงลูกจะไปงข้างเพราะว่ามันบ่มีโซ่ี่ใสโสีแดงอันนี้สียังสีส้มบลูกอ่าเดี๋ยวจะเฝ้าไขางไปให้นลูกโ่วเอาตัวน้อยๆบมีตัวน้อยปน่ะน้อยสุดแล้วเสียตัวนี้ง่ายไให้พันรอบบอกไปยังหลอกเดี๋ยวใช้องใจั่ อ่หญ่ขนาดใหญ่ไงไงก็บ่เป็นเอาใหญ่ผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ไปก่อนอ่ะให้ผู้ใหญ่ผู้น้อยจะเฝ้าใคเถอะเพราะว่าเขาซ่อมเจ้าหน้าผิดลงมึงน้อยตัวนี้พอดีเจ้าว่าตัวใหญ่นี่ลูกมึงน้อยแล้วพอดีอยู่บ่อ่าน้องพอดีอยู่ตรงเนาะพอดีอยู่ข้างนอกไงให้ผู้ใหญ่ก่อนจะเฝ้าใครให้ผู้สูงสูงก่อนแล้วผู้น้อยเขาจะซอกตัวน้อยให้อ่ะตัวปดซี่ตัวปสิี่ตัวปีซี่อ่ะเออมาพระมุขีตัวปีซี่ อ่มันมึงคิดมันน้องจ้ได้เปไนน้องเจ้ามได้ได้่น้องเจ้โอเคอันนี้ผู้ใหญอันนี้มันทำมันหายไปเสื้อตัวนี้อ่าไวนี้มังนงใ่อันนีอยไวยักลูกจะใส่ได้มกัยกป่นมาหน่อยบ่ลม้ยักป่นมานะคือว่าหน่อยจะใส่บังดุกอาจจะลองใส่บังดอาใส่บังเลยมันป่นมาน่อยบอน่อยเฮ้หน่อยเ้อ ขยาลงขไปลองลอนี่เจ้าได้ไปินไปี่ได้แจกไป้อง้เจ้าเ้าไงถือว่าเิมันพเาบมันจะได้ปตัวนี้บุลหลกเอาตัวนี้เอาตัวนี้เจ้าเจ้ามันไหอนไงผู้นี้ฮะเอาตันนี้ม่ได้ลกมแจกเครื่องแจกคลองไปพระท่านมูผูนี้ เวาเขาเขายืนบังเราเว้ยนะเราตัวนอนแล้วก็พี่กาด้วยนี่ได้ตัวใหญ่พอน้เดี๋ยวเถอะใหญ่พน้อสูงแค่ยพีี่ม่มต้านบางทีจะแพ่งนบงีพน้บอกพู่นมันชิบวลามลามดินเลยบุกอาชัยมนุษย์เจาช่วงเขาได้เลยู้ใหญ่เราจะบเชือเสียลยนัว โมยอะเอด่โมโมยังพอดีป่ะใหญ่ขอบใจมนที่หลุดเราขอบใจพันเน้เราขอบใจกองเอสโมยังเออดีลุดขอบใจทางแม่ลินพัน่น้งแม่ลินนเสเปืองมาแจกดหน่อยเนาะบารนอูน้องน้้อกเจ้าและก็เจ้าระวังได้ดหน่อยเขาบ่อะไนะอเฟีเกลืเป็นอเลืเป็เ เลยไม่ใช่ว่านังเลยเอาแล้วเอาแล้วใครแล้วแหละบอลเราจื in ้อบอลไพ่ได้ไพ่โบได้ในมิลินบอลก็จื้อจู่ไปจื้อคอยกันรังเบอรว่าพูดอะไรใครเคยพูดใหญ่ก่อนดิอันนี้จะได้หรือยัง พี่น้องบนบกสตัวเด็กหน่อยก็ลายพอสมควรพี่น้องเลยจะพ่อไปเด้อเพื่อนทายรูกมาเด้อไปใส่ได้เลยไปใส่เสื้อมาเด้อลูกเด้อไปใส่เสื้อมาเด้อเพื่อนขอทายรูปน้ำเด้อไปเปลี่ยนเด้อไปไปใส่เสื้อไปไมันก็ใส่ในบทจากข่านเด้อนี่เราติดโปรตีนโปรตีนป่ะเอาไว้หนึ่งก้อนเอาไว้หนึ่งก้อนเราบรรลุเดือนใส่ไก่ยัดือนไก่ไกันเออเด้หมอนนิดหน่อยไอันนี้วันนั้นน้ำมักสีแดง เอาสีแดงให้เราอ่ามอนีวมาใส่นี่ฮะยังไม่ทันได้บนตัวนะยั่งบล็อกเออไม่สีแดงลายเลยพี่น้องโอ้ตัวน้อยนี่ลายเนี่ยปนกันเมื่อไหร่แล้วตัวน้อยไม่ยั้งกันเด้อลูกตัวน้อยอันนี้ได้ยังยังไม่ได้บ่ เ้อนนี้อีลังหน่อยลลายพี่หนมจัหน่อยอันเนี้หน่อยังหน่อยบงน่อหน่น่อ่ออยังหน่ยหน่อยองหน่อยจงหน่องน่อยงหน่อยันยงหน่อยจัง่อยจัน่ยจงหนองน่อยหน่อยไงหย่่อน่ยนอยู่อย่่ยง่ยน่่องย เอาง่ายเอาไงยังบอกไม่ลิมรถคนเดียวเออรถทั้งหนึ่งเอาไวอันนั้นก็ได้ว่แจกโอเคอ่าจบข้าวเอ่ออ่าเข้มไว้เป็นชุดเป็นชุดทั้กันอ่าปิดอ่าใส่มาแล้วปี๊ดใส่หุ่ปิดเออน้อยๆปุ่นทั้งกันเมื่ออ่าปิดเห็นบอกกัโอเคอยู่หะนะอันนี้มนย้อนเมื่ น้อยเพื่อนปะมันใหญ่พูดอันนี้น้อยอันนี้น้อยอันนี้ใหญ่พูดอันใหญ่พูดอ๋อตัวนี้ม้อยนี่กระไรไงดันดูดีดอดเราไอ่ไอ่มีตัวน้อยนี่ไคือกันคือกันนน้อยแล้วได้แล้วฮะน้องบัวมันนี่น้องบัวช่วยใส่ของเจ้ามันใหญ่พูดบอกเราได้แล้วเราได้แล้ว ยสวมัน้อยบัวใส่ลูกบัวใส่ของเจ้าหันนี่ลูกสุดเจ้าอยู่ไหเป็นตัวน้อยนี่ใส่ของเราด้นี่ตัวนี้น้อยพดเน้อยดบอว่ตัวนี้บอกพูดบาตัวนี้บอมัมันนี่ลูกมามันนี่มาบริัท ปสร็จปครบพอเดี๋ยวคนเราก็ซักเอาพอเขาซื้อมาหมดเดี๋ยวเาเอาไว้ให้เล็กหน่อยบานอายสูตรก็เด้เป่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราด้ใส่อีกป้อปิดให้บานอายสูตรเออปิดบาดี้นะมาเล็นเด็กนกปิดออก ไม่ดีแล้วมันต้องเป็นแบบนี้นี่มันต้องเป็นแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้อ่ายนเยนเยนเยลเยินเยาจะลลูกเยนยนจัดแถวนน่นะยนเยยนลงยนเ้ี่จัดแถวทางหนาเลียงเลี้ยงด้อเฮ้ยืนแล้วยืนแถวยืนหน้าบ้านนี่และมาเลยมลมาอ้นตงกได มันหมดหมดไปไหมคุณไปยืนข้างหลังไหมตัวสิโอเคนะไปยืนข้างหลังกันอ่ะอ่าท่านคุไปลรื่อยไปยืนข้างเขาเอ้าเท่านี้พอได้ปะเราได้หมดได้ได้ปะจะได้บ่คือบ่ใส่ข้างเขาอ่าโอเคเราโบ่ใส่ได้เขาได้เบันแล้วแต่ว่าเขาบ่ใส่อ่าโอเคโอเคมาถ่ายรูปไปอ่ามาแล้วคงจะกดเป็นโบไซด์หกตัวหนึ่งอ่ะมันจะ่ายวิดีโอ้องใครได้ ยืนเฉยมันแปลกมูตุคุณนียืนหนงหลังบ่ะเออป้ายู่นี่แหละเอน่งหลังกลางอ้หลกยืนดีๆเยอนี่ดิหลกยนี่ดพแนมไปกล่องคนาเนยัง่ายูน้ำเดงมามาแนมหนาไปอ้ยพอดีงามเลยไได้แล้วได้แล้วราบบไทยอ้าอุ้ยตาตาี่ตาอสูงแโลดคนี่น โอเขาม่อยู่พี่ลบมานเออยดยดยดอย่าพออย่าพอมาไกแล้วเด้อเออจนีจ้าลูกเอ้ยดยดเนี้ยเขาอีเนี้เขาอีตัดเนี้ยนี้ดจ้าผู้ใหญ่เอาูมาพี่เอารูปมาพี่รน เดึงแรงมาพูดยัยอยู่หลังลูกไปยืนทางหลังเด็กน้ยๆดหน้าเออเอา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 เด็กมาขึ้นเว้ยลงมาใจลงตัวเ้ยเด็กเป็นหน่อเด็กเป็นหน่อเลยสองนิ่วสองนิ้วอ๋อโอเคลองเลยวุ้น อ่าโอเคดีเอาทุกคนได้ละไปเอาไปบลยนี่ไปเล่นไปเล่นมัน่ะไปเล่นไปเล่นลูกไลายเลยพี่น้องเลยไม่ได้เสือไม่เสือคำท่ายพี่น้องเเนาะเอาโอเคิวเดี๋ยวบุตรน,นอ้องบินบินลีจะพิชผลิตเสืออ่าสุดเด็กหน่อยออกมาพี่น้องเลยแมนจะตะกิตเสือมาสไตล์ของเฮาพี่น้องเนาะออก,อกอามาขายในตลาดพี่น้องเลยเป็นยังไงกระทาเบื้องฐานช่งพุทธนุ่นเน่เด้อทางเอฟซีพี่น้องเนาะเลยกะทัง อาผู้ใหญ่จะบุญทุกทุกทางน,นะพี่น้องสำหรับกินนี่กะมือนีไม่รินพันกะได้เครื่องมาลอยห้างลอยหกชิ้ลอยเจ็ดชุดชุดชุดๆคนละพี่น้องมาแจากพี่น้องเลยแจกกะคืออยาให้ลูกหลานในบ้านนี่แหละได้พี่น้องเลยเนาะทือว่ามือนีกะจุ่ป,ประสงค์ของเท่า,ทากับที่ว่าอ,อยากให้ลูกหลานนะพี่น้องเลยมีเสื้อผ้าไม่ไหมใส่แน่นะพี่น้องเลยมาแต่ใดกะเห็นแต่ใส่เครื่องเก่านะพี่น้องเนาะะอ่ะสำหรับกินนี่ขอล่าตัวไปก่อนเด้อพี่น้องติดตามทาเบิรงคลิปใหม่เด้อร์สบายดี